สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเด็กดีศรีคลองมอญทำดีด้วยหัวใจ โรงเรียนวัดคลองมอญบัญญัติราชบำรุง
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
เด็กดีศรีคลองมอญทำดีด้วยจิตอาสา
โรงเรียนวัดคลองมอญบัญญัติราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลบ้านคลองสวน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงาน ท่านผอ.กิ่งดาว เทือกขันตีค่ะ
โรงเรียนของเราอยู่ในชุมชนที่กำลังขยายตัว เป็นชุมชนที่อบอุ่น ครูและผู้ปกครองต่างช่วยกันสนับสนุน และการพัฒนาเด็กๆ ให้เป็นคนดี มีคุณภาพ มีจิตอาสา โรงเรียนของเราจึงมุ่งเน้นการสร้างคนดีสู่สังคม ผ่านโครงงานต่างๆ และครั้งนี้พวกเราภูมิใจนำเสนอโครงงานเด็กดีศรีคลองมอญทำดีด้วยจิตอาสา
จากพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ด้านการเป็นพลเมืองดี เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมือง ก็ต้องทำเช่น งานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ งานสาธารณกุศล ให้ทำด้วยความมีน้ำใจและความเอื้ออาทร โรงเรียนวัดคลองมอญของเราจึงได้สนับสนุนนักเรียนในการส่งเสริมนักเรียนในกลุ่มเด็กดีศรีคลองมอญทำดีด้วยหัวใจ จัดทำโครงการเด็กดีศรีคลองมอญทำดีด้วยจิตอาสาขึ้น โดยน้อมนำพระราโชบายของรัชกาลที่สิบมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ แล้วก็เน้นย้ำถึงการทำความดีด้วยหัวใจ มีจิตอาสา ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่การช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นนะคะ แต่เรายังปลูกฝังให้นักเรียนของเราได้รู้จักความเสียสละ แล้วก็เห็นถึงค่าของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ
ในเรื่องของธรรมะ ก็คือการที่เราสามารถเข้าใจธรรมะได้มากขึ้นนะอย่างเช่นเรื่องของจาคะการเสียสละ การแบ่งปันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่น การลดความโลภความเห็นผิด ความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน แล้วก็ความเห็นแก่ตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้เด็กๆตั้งใจทำความดี แล้วก็ช่วยเหลือกันในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ขอเจริญพร
ขั้นหนึ่งศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง พวกเราเริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูล เกี่ยวกับการทำจิตอาสา ศึกษาพระบรมราโชวาท และการต้องการของชุมชนค่ะ พวกเราได้เรียนรู้แนวคิดเรื่องการทำดีด้วยหัวใจ และวิธีการวางแผนกิจกรรมที่มีประโยชน์ค่ะ ขั้น สอง ประชุมปรึกษา และสร้างกลุ่มแกนนำ พวกเราประชุมร่วมกับท่านผู้บริหาร คุณครู และพระวัดคอมอน เพื่อปรึกษาหารือ และตั้งกลุ่มแกนนำ โดยแกนนำจะมีหน้าที่วางแผน และชี้แนวทางการทำงานค่ะ ขั้น สาม การเขียนโครงงานและการวางแผนการทำงาน ทีมแกนนำของพวกเราช่วยกันเขียนโครงงาน ระบุวัตถุประสงค์ และมอบหมายงานให้แต่ละฝ่าย เช่น ฝ่ายสำรวจ ฝ่ายประสานงาน และฝ่ายดำเนินกิจกรรมค่ะ
ขั้นที่ สี่ วางแผนผังและกำหนดกิจกรรม พวกเราร่วมมือกันออกแบบตารางกิจกรรม เช่น การปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดวัด จิตอาสาต่างๆในโรงเรียน การกำจัดลูกน้ำยุงลายในชุมชน การเทน้ำ อี เอ็ม ลดภาวะน้ำเสียในชุมชน ขั้น ห้า สำรวจปัญหาและข้อมูลที่เกี่ยวข้อง พวกเราลงพื้นที่สำรวจความต้องการของชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงโรงเรียน เช่น จุดที่ต้องการทำความสะอาดภายในชุมชน พื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกต้นไม้ และพื้นที่สำหรับการกำจัดลูกน้ำยุงลายภายในชุมชนค่ะ ขั้น หก มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบจิตอาสา คุณครูได้เข้ามามีส่วนร่วม ช่วยพวกเราในการมอบหมายให้แต่ละกลุ่ม เช่น กลุ่มจัดอุปกรณ์ และกลุ่มสื่อสารประชาสัมพันธ์ค่ะ
ขั้น เจ็ด ดำเนินโครงการ เราเริ่มต้นจากการลงมือปฏิบัติตามแผนตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นตรวจสอบการทำงานและปรับปรุงสิ่งที่ต้องแก้ไขในระหว่างกิจกรรมค่ะ ขั้น แปด ติดตามผลการดำเนินงาน พวกเราพร้อมด้วยคณะครูและเพื่อนๆนักเรียน ร่วมกันติดตามผลงานของแต่ละกิจกรรม เช่น การดูแลต้นไม้หลังการปลูก หรือการให้คำปรึกษาเพิ่มเติมแก่คนในชุมชนค่ะ ขั้น เก้า สรุปและประเมินผลโครงงาน สุดท้ายเรานำข้อมูลทั้งหมดมาสรุปและประเมินผล ซึ่งปรากฏว่านักเรียนที่เข้าร่วมโครงงานจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ได้ปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา ซึ่งบรรลุตามวัตถุประสงค์ตามที่ได้กำหนดไว้ค่ะ
โครงงานเด็กดีศรีคลองมอญ ทำดีด้วยจิตอาสาของโรงเรียนวัดคลองมอญ ช่วยปลูกฝังคุณธรรมและจิตสาธารณะให้กับนักเรียน นักเรียนได้รู้จักการเสียสละ ความสามัคคี และความสำคัญของการช่วยเหลือสังคมค่ะ
พวกเรากลุ่มเด็กดีสีคอมอนทำดีด้วยจิตอาสา สัญญาว่าจะทำดีด้วยหัวใจตลอดไปค่ะ